สวัสดีจ้าทุกคน ยังไม่นอนใช่ไหมคะเราคนหนึ่งวันนี้ยังไม่นอนนอนดึกค่ะ แต่ก็จะนอนแล้วนะแต่เอาสิ่งนี้มาให้เพื่อนเห็น อยากจะสวย นี่ก็น้ำค่ะ น้ำอันนี้ก็สบู่ค่ะ สบู่ก้อนนี้นะคะทุกคน เอามา2ก้อน สั่งเข้ามา2ก้อนมันอยู่ใต้ลิงก์นะคะ มันอยู่ใต้คลิปนะคะลิงก์มัน หอมมากเลยค่ะเพราะอะไรสบู่ก้อนนี้ก้อนแรกที่เราใช้ยังไม่หมดสั่งมา2ก้อนจุ่มลงไปจุ่มน้ำนี่น้ำที่เรามา เราก็หยอดน้ำลงไปนิดหน่อยก่อนนอนเราจะใช้ค่ะแต่พรุ่งนี้เราค่อยล้างหน้าออกไปค่ะล้างหน้าเรา ไม่อยากกินกา เพราะว่าอายุเรามากเนาะ อายุมากขึ้น ก็ใส่น้ำลงไปเนาะมันให้มันเป็นฟอง สบู่นี้เขาเรียกว่า มันชื่อมันอยู่ใต้ลิงก์นะคะทุกคนเราใช้มันคันผิวเรามันเป็นผิวแพ้ง่ายผิวมันคันและอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ได้ใช้สบู่นี้มาก้อนนี้ยังไม่หมดค่ะมันรู้สึกว่าประทับใจและชอบมากเลยเอามาถูแบบนี้นะคะทุกคน ถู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 ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนใส่น้ำหยอดลงไป น้ำ สะอาดนี่แหละค่ะทุกคนน้ำสบู่นี่แหละถูลงไปนะคะทุกคน แล้วก็ โปะไว้พรุ่งนี้ล้างหน้าออกค่ะทุกคน มันเป็นเหมือนครีม เป็นเหมือนครีมนะคะทุกคน มันเป็นเหมือนครีมมันเป็นเหมือน มันไม่เชิงว่าสบู่ เราใช้ไปมันก็จะนุ่มๆๆๆๆนะคะทุกคน มันทำให้ผิวเราสะอาดขึ้นมันทำให้ผิวเราอายุมากขึ้น ตีนกามันจะเห็นน้อยลงนะคะทุกคนตีนกาสำคัญตีนกาเนาะตีนกาทุกคนก็มีเนาะ50กว่ามันจะมีแล้วค่ะทุกคนนั้น คือแรกๆอ่ะเราเห็นแม่เราอายุ80ปีเขาใช้ผิวเนี่ยค่ะทุกคนมันคันเนาะ คันนะตามแขนตามขาเนาะก็ใช้มาผิวมันก็เริ่มหลุดตกสะเก็ดออกมาพวกที่ว่าอายุมากขึ้นมันจะคันอะเราคนหนึ่งก็คันแต่วันนี้เราจะใช้ที่หน้านะทุกคนเราจะใช้ที่หน้าใช้ที่ลำคอเนี่ยค่ะทุกคน ใช้ไป ใช้ให้มันแห้งไปเลยค่ะทุกคนเราก็ถูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มันก็จะแห้ง จะนอนแล้วค่ะทุกคน จะนอนแล้วเราก็จะถูไปให้มันแห้งไปแล้วก็พรุ่งนี้ก็อาบน้ำล้างออกมันก็จะเป็นมันเป็นครีมเหมือนมันเป็นครีม โลชั่นนะ โลชั่นนะทุกคน อันนี้ถ้าไม่ได้ใช้เองเราก็พูดไม่ได้ เราใส่น้ำลงไปค่ะทุกคน ทำไมเราใส่น้ำ เราต้องการถูไปเรื่อยๆ ให้มันแห้งในมือเรา เราจะใช้
วันนี้เราใช้2จุดนะคะทุกคน เราจะใช้ที่ แขนด้วยเนาะ ที่แขนเรา ก็คือก่อนจะนอนแล้วไงทุกคน ก็จะถูไป ถูไป ถูเป็นครีมพอกนะคะทุกคน พอก ผิวอะเมื่อก่อนมันคันคันเนาะ เป็นผดเป็นผื่นเป็นอะไรเนี่ย คัน แล้วก็เอามาใช้
เอ้ย ใช้ไปแล้วก็ผิวมันดีขึ้นนะคะทุกคน มันไม่คัน ไอ้ที่เป็นผดเป็นผื่นที่มันคันคันมันหายไปหมด เมื่อหายไปหมดเราก็เลยเอามาใช้ที่ผิว เพราะเราจะนอนแล้วนะทุกคน อันนี้เราใส่ชุดนอนแล้วนะทุกคน แต่เพื่อนๆยังไม่นอนนะว่านะ เราก็จะถูไปอย่างนี้นะ แล้วก็ดูหน้าแล้วนะ ระหว่างที่เราถูแขนนะ ดูหน้าแล้วนะคะทุกคน หน้าเรา เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ พรุ่งนี้เราอาบน้ำ มันก็ อาบน้ำแล้วก็เวลาเราล้างฟองไม่มีฟองแล้วนะ มันเป็นครีมอะ สบู่อะไรไม่รู้ เป็นทั้งครีมทั้งสบู่ค่ะ แล้วแม่เราอะ 80 ปี เขาไม่มีตีนกานะ ไม่มีตีนกา เราก็เห็นว่า โอ้ เราอายุมากแล้วควรจะใช้ เห็นแม่เราใช้มาตั้งแต่นมนานแล้ว นะ เราก็เพิ่งมาใช้นี่แหละค่ะทุกคน ก้อนสั่งมา2ก้อน ก้อนแรกก็ยังไม่หมดนะ อันนี้ก้อนที่2ก็ยังไม่เปิด นี่ก้อนที่2ค่ะ นี่ค่ะ ก้อนที่2นะคะทุกคน นี่ ก้อนที่2ก้อนแรกที่เราใช้ ก็คือก้อนนี้ นะคะ ก้อนนี้ยังไม่หมดก้อนเนาะ นี่ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ใช้ไปก่อน โอเค ถ้าสนใจดูยังไงก็ มันจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะทุกคน เห็นไหม แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว เราก็นวดไปเลย เวลานวดหน้าต้องนวดขึ้นแบบนี้เนาะ นวดขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน จะไม่ให้มัน อย่าไม่ให้มันคอยค่ะทุกคน ไม่ให้หน้าเรามันหย่อนยานเกินไปเนาะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ค่ะทุกคน มันอย่างนี้ อายุมากขึ้นมันก็จะเป็น นี่มันแห้งแล้วค่ะ ถือว่าตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จภารกิจนอนนะคะทุกคน นอนอ่ะ นะคะ นี่ มันไม่ได้เหนียวนะคะทุกคน มันไม่ได้เหนียวนะ มันซึมเข้าไปเลยค่ะ มันซึมเข้าไปในผิวหน้าเราเนี่ย มันซึม มันเป็น เนี่ย มันซึมเข้าไป ค่ะทุกคน นี่มันซึมเข้าไปอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่พรุ่งนี้เราก็อาบน้ำมาดูว่ามันจะเป็นฟองไหมไม่เป็นนะคะทุกคน ฟองก็หายไป มันก็คือมันหายไปเลยนะ นี่แห้งแล้วนี่ในแขนก็แห้งแล้ว แห้งแล้ว เมื่อก่อนนะมันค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 ัน ตอนนี้ไม่คันแล้ว มีของดีนำมาบอกต่อเพื่อนๆ ถ้าสนใจยังไง เราปักลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ นอนหลับฝันดี เราก็จะนอนและราตรีสวัสดิ์ค่ะ